โอเค ผมก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับภารกิจของเอ่อ Objective เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับ Objective เนาะถ้าเกิดว่าเราทำครบ ครบ สิบ ในสัปดาห์เนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทำครบ สิบ อันมันก็จะได้ตังค์หนึ่งล้านบาทนะครับผมแต่บางคนก็ไม่ได้นะครับผมก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่คุณนะครับผมผมก็ต้องทำประมาณ สิบสาม สิบสี่ อันนะถึงจะได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นทุกคนหรือเปล่านะครับอาจจะได้ สิบ คนอาจจะได้บางคนก็ สิบเอ็ด สิบสอง เนาะอย่างผมเนี่ยก็ประมาณ สิบสาม ครั้งนะครับถึงจะได้ภารกิจของ Objective daily Objective นะผมก็ได้มาแล้ว หนึ่ง ล้านบาทนะฮะวิธีการก็ ก็ทำตามที่มันบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ไม่รู้ก็สามารถโพสต์ไปในเฟซในกลุ่มหรือแปล Google ได้หรือดูใน YouTube ได้นะครับผมสำหรับวิธีการในการทำเนาะผมก็ได้หนึ่งล้านไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปสอนเพราะว่าช่วงนั้นคือแบบเล่นกับคนในดิสนะเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้ผมอาจจะมี meeting นะครับไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับไม่ก็วันศุกร์สักวันนี่แหละภายในสัปดาห์นี้เนาะถ้าเกิดว่าใครว่างก็มาร่วม meeting ได้นะครับผมก็โพสต์ถามไปแล้วแหละว่าจะเอารถอะไร อ่าอาจจะเป็นรถ sport car หรือเป็น เจ ดี เอ็ม นะครับผม ก็ โหวตเข้ามากันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่างเนี่ยผมก็จะจัดเนาะโดยรายละเอียดกิจกรรมผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ ผมเป็นสายดึกเนาะก็จะจัดประมาณ สามสี่ ทุ่มมาแหละ ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆรวมตัวอาจจะห้าทุ่มปล่อยเงี้ย ห้าทุ่มเริ่ม meeting เงี้ยก็เริ่มถ่ายลงถ่ายรูปไปนะครับ เสร็จประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยแล้วแต่สะดวกของคนนะเพราะว่าผมเป็นสายดึกอีกอย่างที่ผมไม่ที่ผมไม่ทำไวที่ผมไม่เริ่มสองทุ่มหนึ่งทุ่มก็เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับผมผมก็มีเรียนมีสอบนะครับ ก็เลยสละเวลามาทำคลิปได้เฉพาะตอนกลางคืนนะฮะผมก็ถ่ายคลิปไว้ตอนกลางคืนกลางวันค่อยอัพอะไรประมาณนี้ผมก็มีเรียนออนไลน์นะครับผมก็เรียนมหาลัยแล้วเนาะก็ขอโทษด้วยที่บางคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เข้ามาใน Facebook หรือใน YouTube แล้วผมไม่ได้ตอบนะพอดีผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะพยายามตอบทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกอย่างนะครับผมที่ผมรู้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่าอะไรอีกอะเรื่อง meeting ให้ว่ากันอีกที meeting พูดไปแล้วเรื่องเงินหนึ่งล้านพูดไปแล้ว เรื่องอะไรอีกอะเออแล้วก็เรื่อง Discord นะครับผมสำหรับเรื่อง Discord ใครที่ อยากเล่นกับผมเนาะผมก็ไม่มี Discord หลักหรอกแต่ว่าก็มีแบบ ไปสิงคนนู้นทีคนนี้ทีอยู่แต่ก็ ถ้าอยากเล่นจริงๆอะ เดี๋ยว จะสร้าง Discord ไว้สำหรับคนที่อยากเล่นกับผมจริงๆเนาะจะสร้าง Discord ไว้ส่วนตัวดีกว่า แบบว่างๆจะได้เจอกันได้เล่นด้วยกันทุกคนได้ทักทายผมก็ไม่ได้หยิ่งได้อะไรผมก็จะเล่นกับทุกคนแหละครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง Discord เรื่องเล่นด้วยกัน ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้ก็มาประมาณนี้แหละไม่ได้มา สอนให้ดูก็ มาพูดให้ฟังว่าภารกิจของ Daily Objective เนี่ยมันได้จริงๆนะครับผม อย่างเช่นภารกิจแรกเนี่ยก็ไปตีเทนนิสเนาะ ภารกิจที่สองก็ หางาน นะครับ ก็วิธีการก็เนี่ยไม่ยาก กดโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวหางานอันไหนก็ได้ นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ ส่วนอันที่สามอะไรอะ อันที่สามเป็น modify the ครับ your hangar นะครับผมก็ อ่า modify เครื่องบินหรือไม่ก็ เอ่อพวกลงแต่งเนาะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแหละ โอเคก็มาพูดให้ฟังนะครับผมมาพูดรายละเอียดให้ฟังประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ คลิปนี้ก็จะมาไวไปไวหน่อย <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ บาย